สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูที่บ้านมีเส้นมาม่า วิธีต้มมาม่าให้อร่อยนะคะ น้ำต้องเดือดนะคะ น้ำต้องร้อนและเดือด เดือดมากเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ ใส่เส้นลงไปได้เลยค่ะ เส้นที่เราใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่น้ำต้มต้องเดือดนะคะ เดือดไว้เลยดีมาก <laughs> อันนี้คือต้มไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาสุกดีให้เส้นเขาแยกกันพลิกกลับด้าน ให้สุกทั้งสองด้านเลยนะคะ เรากินยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เส้นจะเหนียวนุ่มและอร่อยมาก ก็คือต้องให้น้ำร้อนเดือด เดือดจริงๆ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราใส่เนื้อสัตว์ลงไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เนื้อไก่เนื้อหมูกุ้งหอยปูปลาใส่ลงไปได้เลยค่ะ ชอบเนื้ออะไรก็ใส่ลงไปได้นะคะ มาม่าต้มให้อร่อยต้องใส่เนื้อ ต้องใส่ให้ครบถึงจะอร่อยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปได้เลยนะคะ น้ำมันของมาม่า เครื่องปรุงอะค่ะ เครื่องปรุงที่เขาใส่มาในซองนะคะ จะมีทั้งน้ำมันทั้งเครื่องปรุงผงกระหอมเจียวกระเทียมเจียวอะไรใส่ลงไปได้เลยค่ะ โรยบนตัวหมูหรือว่าเนื้อที่เราใส่ลงไปนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเบคอนนะคะ เบคอนจะหอมอร่อยมาก ให้เนื้อพวกเครื่องปรุงนี้เข้าไปในเนื้อเนื้อสัตว์ที่เราใส่ลงไปด้วยนะคะ จะได้อร่อย ถึงรสชาติ แล้วก็ใส่พวกลูกชิ้นไส้กรอกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราชอบ ใส่ลงไปได้เลยนะคะอันนี้ต้มเส้นมาม่านี่เราใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ ต้มไม่นานนะคะ เสร็จแล้วถ้าคราวนี้เราก็จะเอาไอ้น้ำซอสที่อยู่ข้างบนที่เราใส่บนเนื้อสัตว์บนเนื้อของเรานี่นะคะ เอาออกมาให้หมด ก็คือเอาน้ำราดลงไปเลยนะคะ คนๆนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเครื่องปรุงเนี่ยเข้าไปที่เนื้อที่เส้นแล้วค่ะตอนนี้เราให้เขาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดือดแบบนี้เลยนะคะ เอาให้เดือดปุดๆเลยนะคะ เป็นการลวกเส้นให้นุ่มเหนียว ใส่ต้นหอมค่ะ ใส่ต้นหอมหรือผักที่เราชอบ ผักอะไรก็ได้ค่ะ แต่อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะเราใส่น้ำน้ำปริมาณที่จำกัด อันนี้เป็นอันดับสุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือจะเป็นไข่ค่ะ ไข่นี้เราชอบแบบไข่เหมือนไข่ลวกนะคะ พุทไว้ใส่ไว้ข้างบนเลยค่ะ แล้วเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะมาม่า เมนูมาม่าลวกที่แสนอร่อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองชิมฝีมือได้เลยนะคะ ตอนนี้ว่าอร่อยแค่ไหน ไข่จะเป็นเหมือนไข่ออนเซ็นนะคะ เป็นไข่ลวก รับประทานได้ตามชอบเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม ขอบคุณค่ะ